หนุ่มอีสานสวัสดีครับผม ครับผมหนุ่มอีสานสวัสดีครับผมพ่อแม่ไอ้น้องที่ฮักแพงทุกทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็ ย่ามเบ็ดเอียนครับหลังจากใส่ไว้เมื่อวานบ่ได้ทายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ส้มครับ ถ้าสิติดสิมานบ่ ว้าที่มีแต่น้ำอ้วตีดเปียกเบิด เอาเบิ่งหลักแรกครับไม้แรกครับผม ไม้แรกครับเป็นจังได ให้พี่ได้ให้น้องได้เบิ่งได้ส้มเลยครับเนี่ย เบิ่งเลยครับ โอ้เป็นได ปาด โอ้พี่น้องไงครับครับ โอ้ย พอได้ครับพอได้ครับนี่เบิ่งครับ โอ้ย ฝีมือครับ เสี้ยนหนู ติดพริกไหมเป็นแต่ในเนาบ่
มืออ่อน
มา โอ้ความใจขาดพี่น้อง ครับผมพี่แนก พี่น้อง ไม้แรกครับ
มันอยู่
ลักแรกครับ
มันอยู่ใกล้
ครับผมพ่อแม่ไอ้น้อง ยังไงก็รอติดตาม จนจบนะครับเนาะเดี๋ยวผมเพราะว่าผม สิพยายามเบ็ดซอยเพิ่นก่อน พอดีผมมีมือกล้องตากล้องนะครับผมมีขาตั้งกล้อง โอเคครับผมเดี๋ยวพอกันครับ ครับผมพ่อแม่ไอ้น้องสรุปแล้วเบ็ด หาหลังครับผม ได้ตัวเดียวครับ พอได้ขัวแก้มอยู่ครับมือแรงครับผม ครับผมหนุ่มอีสานกสิขอปิดคลิปจบคลิปไว้เพียงตัวนี้นะครับผม ติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าสีพาพี่พาน้องเฮ็ดหยังหากินนะครับ ครับผมหนุ่มอีสานกสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม